ในปัจจุบันท้องถนนในประเทศไทยมีการพัฒนาขยายเพิ่มช่องจราจร และปรับปรุงคุณภาพถนนที่ดีมากขึ้นทำให้ผู้ขับขี่รถยนต์จำนวนมาก มักใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุและการสูญเสียตามมา ด้วยความห่วงใยในสวัสดิภาพและความปลอดภัยของประชาชน รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และกระทรวงคมนาคม ภายใต้การกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงมีแนวคิดกำหนดความเร็วรถให้เหมาะสมกับประเภทยานพาหนะและสภาพถนน โดยที่ผ่านมาได้ดำเนินโครงการปรับเพิ่มอัตราความเร็วใหม่ระยะที่ 1 และระยะที่ 2 ไปแล้ว ระยะทางรวมประมาณ 174 กิโลเมตร แต่เนื่องจากยังขาดงบประมาณในการดำเนินโครงการให้ครอบคลุมทุกสายทาง จึงได้บูรณาการความร่วมมือกันระหว่างกรมการขนส่งทางบก กรมทางหลวง และกรมทางหลวงชนบท จึงมีเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นที่จะบูรณาการความร่วมมือระหว่างกัน ในการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และเพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเดินทางได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย สามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ รวมทั้งอุบัติเหตุซ้ำซ้อนและรุนแรงลงได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้กระทรวงคมนาคม โดยกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท ได้พิจารณาเส้นทางที่จะปรับความเร็วใหม่เพิ่มเติมจำนวน 8 เส้นทาง ระยะทางรวมประมาณ 152 กิโลเมตร โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนสำหรับการดำเนินการที่เกี่ยวข้อง โดยแบ่งเป็นเส้นทางของกรมทางหลวง 6 เส้นทาง และเส้นทางของกรมทางหลวงชนบทอีก 2 เส้นทาง ดังนี้ ถนนของกรมทางหลวงเส้นทางที่ 1 ทางหลวงหมายเลข 1 ช่วงหนองแค หินกอง ปากข้าวสาร แยกสวนพฤกษศาสตร์พุแค กิโลเมตรที่ 79+000 ถึง 105+000 ระยะทางรวมประมาณ 26 กิโลเมตร ถนนของกรมทางหลวงเส้นทางที่ 2 ทางหลวงหมายเลข 9 ช่วงบางแค คลองมหาสวัสดิ์ กิโลเมตรที่ 23+000 ถึง 31+872 ระยะทางรวมประมาณ 9 กิโลเมตร ถนนของกรมทางหลวงเส้นทางที่ 3 ทางหลวงหมายเลข 347 ช่วงเทคโนโลยีปทุมธานี ต่างระดับเชียงรากน้อย กิโลเมตรที่ 1+000 ถึง 10+000 ระยะทางรวมประมาณ 10 กิโลเมตร ถนนของกรมทางหลวงเส้นทางที่ 4 ทางหลวงหมายเลข 35 ช่วงนาโคก แพรกหนามแดง กิโลเมตรที่ 56+000 ถึง 80+600 ระยะทางรวมประมาณ 25 กิโลเมตร ถนนของกรมทางหลวงเส้นทางที่ 5 ทางหลวงหมายเลข 4 ช่วงเขาวัง สระพระ กิโลเมตรที่ 160+000 ถึง 167+000 ระยะทางรวมประมาณ 7 กิโลเมตร ถนนของกรมทางหลวงเส้นทางที่ 6 ทางหลวงหมายเลข 4 ช่วงเขาวัง สระพระ กิโลเมตรที่ 172+000 ถึง 183+500 ระยะทางรวมประมาณ 12 กิโลเมตร ถนนของกรมทางหลวงชนบทเส้นทางที่ 1 นบ 3021 ถนนราชพฤกษ์ ตลอดเส้นทาง ระยะทางรวมประมาณ 52 กิโลเมตร ถนนของกรมทางหลวงชนบทเส้นทางที่ 2 นบ 1020 ถนนนครอินทร์ ตลอดเส้นทาง ระยะทางรวมประมาณ 12 กิโลเมตร โดยถนนทั้งหมดดังกล่าว ยังต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัย เช่น ทำเครื่องหมายจราจรบนผิวทาง ติดตั้งป้ายจราจร ก่อสร้างกำแพงคอนกรีต และติดตั้งระบบขนส่งอัจฉริยะ ITS ในวันนี้เรามาร่วมกันเป็นสักขีพยานในการผนึกกำลังระหว่างกรมการขนส่งทางบก กรมทางหลวง และกรมทางหลวงชนบท ในการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โดยเมื่อโครงการแล้วเสร็จ จะมีเส้นทางที่ใช้ความเร็วใหม่นี้ ระยะทางรวมประมาณ 326 กิโลเมตร เพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของคนไทย ช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง รวมถึงช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตของประชาชนได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่กระทรวงคมนาคมให้ความสำคัญที่สุด ถนนดีมีประสิทธิภาพ ขับขี่ปลอดภัย สุขใจผู้ใช้ทาง